สวัสดีครับผมครับสวัสดีตอนเช้าๆครับผม อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม <coughs> บางคนเขาก็ถามครับผมว่าเก็บอะไรครับผม ผมก็ไม่รู้ครับผมว่าเก็บอะไร นี่ครับผม ไส้เดือนครับผม เต็มถนนหนทางครับผม ครับผมใช่หมดเลยครับผมเนี่ย เห็นไหมครับผมเนี่ย โอ้ย นู่นนะ รถเหยียบก็มีครับผม <coughs> นี่ครับผมคนเก็บ ใส่เบ็ดครับผม อืมกูนะครับผม ยาวเป็นกิโลครับผม ครับผม อืมนะ <coughs> ปาดแม่นเบิดแล้วครับผมกูนะ ไส้เดือน <coughs> ฝั่งนี้ก็เริ่มเข้าหนาวแล้วครับผม ไส้เดือนก็เริ่มออกแล้วครับผม <coughs> นี่ครับผม ป้าเธอ กูนะ กดไอ้เล่ เก็บไปทำอะไรครับ
ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดครับผม <coughs> อืมกูนะ
ตัวพอดี
ป้ากูนะน้ำหยากำลังออกมา
ปลากิน
นี่ไงเห็นไหมนี่
แต่ประเทศนี้ก็จะบ่มีใส่นะมันออกมาหมดแล้ว
ออกมาหมดแล้วก็เริ่มหายากแล้วครับผมคราวนี้ อืม อืม นี่ครับผมเนี่ยนี่ตัวนึงเนี่ยอืม อืม หายไปไหนละ นี่ไงครับผมเนี่ยนี่ <coughs> นี่ครับผมนี่ เต็มเลยเนี่ยนี่ครับผม ออกมา <coughs> ออกมาเฉพาะหน้าหนาวครับผม นี่ครับผมเนี่ยตัวนึง อืม
ใส่บ่เบิดก็ปล่อยไว้สวน
เอาครับผม ถ้าใครไม่มีไส้เดือนก็ เก็บไปปล่อยไว้สวนไว้อะไรก็ได้ครับผม เอาครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ